เลิกงานแล้วครับผม กลับบ้านไปนอนพี่น้อง ระหว่างทางปั่นกลับไปบ้านครับผม เปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ ผมพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมก็ออกกะเนาะวันนี้ก็เลิกงาน8 โมงคือเก่าครับ นี่จะเป็นบรรยากาศระหว่าง กลับบ้าน นี่ก็พ่อใหญ่รอดครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ โอ้บ่หนาวบ่ได้เนาะไอ้น้องเมื่อเนาะ
บ่
ว่างไอ้2-3 ทุ่มเป็นเอาซ้ำนี่ผมว่า
นี่
ท
ตอนแอบเอาคลิปลงกัน
างนี้รถก็ไหลแต่ว่า นี่ครับผม โอ้สวนส้มพี่น้อง นี่สวนส้มครับนะ เมื่อกินนี่นะพวกที่ไม่ซื้อนี่นะครับเนี่ย ประเทศนี้เป็นแปลกๆ นี่ครับผม ตอนออกมา ประมาณ400 เมตรแล้วครับห่างจากโรงงาน นะครับผม ว่ามันคันว่าบ่หนาวก็เย็นจ้อยๆอยู่เลยครับ ปึ๊บ นี่ก็เลี้ยวครับผม เปลี่ยนเส้นทางไหม ทางนี้แห้งบ่ได้บืนนูนเลยต้นน่ะ
บุญเยอะบุญมาหลาย
ฟันลุยๆเลยต้นนั้นน่ะ ต้นทางแคบไปอันตรายวะเนาะ
ฮะ
มันทางแคบอันตรายวะ
อยู่งาน
มันขี่รถเร็วเว้ย ครับผม ขอปั้นนาแล้วดินะพอดีบ้านเข้าแล้วครับพี่น้อง ไม่ อยากนอน บางตี 5มันสิเหมือนตาบ่ขึ้นด้วยห้ามัน
ลูกคนนี้ปะ
ลงมานี่ก็ได้
คือกันนะเขา เฮ็ดงานอยู่ในห้อง
ปกติกาดึกบ่ค่อยอยากนอนดิเจ้า หลังๆมากาดึกนี่โคตรอยากนอนเลยเดี๋ยวนี้นะ โอ้ แดดนะ ไม่เลยครับ เนี่ยประมาณ3 นาที4 นาทีแล้วเนี่ยครับผมปั่นมาจากโรงงานมาฮอดนี่นะพี่น้อง แต่ว่าก็ใกล้ฮอดบ้านแล้วล่ะครับผม มันส่วนผักเขาคน มันใส่พื้นที่นี่คุ้มค่าที่ประเทศนี้ นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับหนาวสมัยอยู่บ้านของอากาศสำนีก็โอ้ย่างหนาวนี่นะครับ เนาะ จูงหมาย่างเล่นยามมื้อเช้า นี่ครับผม รถก็วุ่นวันวุ่นวัน เงียบเงียบเลยครับ แม่นตัดหญ้าอีกแล้วบ่ไอ้มันน่ะ
ใช่เหรอ
<laughs> นี่บ่เฮียนหลังนี่บ่เจ้าวะ
เออ เอามันใหญ่พอดีว่ะ
โอ้ยอย่าว่าบ่กว้างเด้อทางในสิกว้างอยู่เด้น่ะ เออเฮ็ดดีแต่ว่า
ก็น่ามาจับเสียงไม่หลาย
แม่น
มันมีจริงมัน
แฮงเป็นตะเบิ่งนี่บ่นะคันเฮ็ดสวนใส่แล้วนะแฮงจังซี่นะ นี่ครับผม บ้าน
ตามนอนเลย ด้วยต้นละ เดี๋ยวลอตเตอรี่กัน
<laughs> ซื้องวดอยู่ <laughs> นี่ครับผมฮอดเลย
มันจับตัวมันเนาะก็เลยบอกคือ
บ่ใกล้อย่างงวดเลย
แล้วมันรีวะ
ฮะ
มันรีวะ
โอ้ยบ่ อันนี้ก็มองทิมขยะครับผมเนี่ยมื้อนี้ทิมขยะเผาได้ มองนี่น้อยๆนึงนี่มองไอ้มองบ้านหลังเก่าหั่นมองบ่ใหญ่เด้ อันนี้มองน้อยๆนะครับผม ทางนี้สิเป็นบ้านคนญี่ปุ่นหลายแล้วก็เป็นหอพักหลายพี่น้องโซนที่ผมอยู่ไหมนะครับ แบบนี้ก็เลี้ยวขวา ปึ๊บ เฮ้ยฮอดแล้วครับ เอ้าบ่มีรถจักคันเลยว่ามื้อน่ะ มื้อแรกนี่พลาสติกด้วยเนาะ
อ๋อจะจิ้มตับบ่ ที่หักเอาไป
ฮะ
หักเอาไปไผอีก
โอ้บ่ บ้านเขาเนาะ ฮอดแล้วครับผมโอ้ย โอ้ แม่ ลอย เอเล่ โอ้ย กินวะ สภาพอากาศก็ดีแล้วนะ ท้องฟ้าแจ่มใสดีขนาดครับผมนี่ ไหนเบิ่งข้างบนนะครับผม ข้างบนตอนนี้มีคนอยู่สองคน ฟังมุมนี้จะเป็นห้องของคนไทยนี่ ห้องนี้ตรงข้ามผมจะเป็นไอ้ ห้องคนญี่ปุ่นครับผมนะ ได้ยังกินได้
เดี๋ยวว่า
ฮะ
ต้องเดี๋ยวเรื่องห้อนนะ
โอ้กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ อ๋อคือเปิ้นยากแค่ระบาดเป็นแห้งหนาว หอดบ้านแล้วครับ โอ้ลอย อยากนอนอยากนอนพี่น้อง เฮ็ดหยังกินเนาะผมมาเนี่ย แต่ว่าอันนี้ไว้ เอาไอ้ตับไก่กับพวงไข่ออกมาไอ้ละลายน้ำแข็งไว้อยู่นะครับ ผมสิคั่วหรอกเว้ย คั่วพวงไข่ใส่พริกแกงแซ่บๆนะครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เลยเนาะง่ายๆทำกันเลยนะครับผมกระท้ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง จากโรงงาน มาบ้านนะครับผม ฮ่าย เมื่อย นี่ครับผมเมนูมื้อนี้นะครับที่เสนอเมนู พวงไข่คั่วพริกแกงนะครับผมพี่น้องนี่ ถ้าให้เบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจังไดนะครับผมจะเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งนะครับผมพี่น้องไป อันดับแรกล้างซะก่อนครับผม เดี๋ยวซอยให้มันเป็นตอนน้อยๆจากน้อยนะครับผมพี่น้อง ไอ้ตรงพวงไข่มันตรงไส้มันเนี่ยนะครับผมว่าล้างเรียบร้อยละ นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ ซอยเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมสิต้มซะก่อนนะครับผมไปต้มหม้อคนแล้วก็ใส่อันนี้เขาลงไปเลยครับ ปั้นเครื่องซะก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็น หมึกพริกกับ กระเทียมนะครับผมนี่ ปั่นเลย ผมจะใส่ผักอันนี้พร้อมนะครับผมพี่น้องคั่วใส่ผักกาดขาวพร้อมนะครับ บ่เคยเฮ็ดสิลองเบิ่ง ยันผักมันเน่าครับผมนี่ บ่ต้องใส่หลาย ถ้าลองเบิ่งกันนะมันสิเป็นรสชาติจั่งใดครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งเทื่อแรกเดะนี่ <laughs> แซ่บเลยครับ ได้ที่แล้วพี่น้องสุกแล้วครับผม เรียบร้อยไปซุอย่างแล้วครับผมพี่น้องผักพร้อมแล้ว อันนี้ก็พร้อมแล้วฟองไข่พร้อมพริกแกงพร้อมนะครับผม ไปลุยมันแซ่บๆนำกันเลยมื้อนี้ครับผมติดเต้า นี่ มาครับผมพี่น้องกินข้าวนำกันง่ายๆเลยนะครับผมอาหารจานเดียวครับ พวงไข่ควาพริกแกงครับผมผัดพริกแกง มันดีขนาดครับ นี่พี่น้อง ง่ายๆเลยมื้อนี้ครับผม จะม้วน19 โมงแล้วพี่น้องฟ้าหลับฟ้านอนครับเมื่อย กินกับหยังกะแซ่บพี่น้องเลิกงานมาเมื่อยๆนะครับผม บ่เบิดเลยนะ ได้กินฮอดมื้อแลงมื้อนี้นะครับ ฮ้อน นัวดีขนาดครับผม ว้า เผ็ด ใส่ผักอันนี้พร้อมที่ผมก็เลย ปานว่าเฮ็ดไอ้แกงเผ็ดเนาะ <laughs> ปานว่าแกงเผ็ดแกงส้มใช่ไหม โอ้ อิ่มครับผม โอ้ แน่นท้องกินเลยพี่น้อง กินได้น้อยเดียวนี่ เอาไปกินก่อนไปเฮ็ดงานอีกคาบหนึ่ง เฮ็ดให้หนึ่งกินได้สองคาบสามคาบพุ้นครับ ผัดกะเพราก็สิแซ่บคักอยู่ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้อง ก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะ มื้อนี้ก็ถ่ายตั้งแต่โรงงานเลย บรรยากาศขี่รถกลับมาบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผม กลับมาฮอดบ้านก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องได้เบิ่งจังซี่ล่ะนะครับผม ก็เป็นคลิปโดยรวมบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผม จั่งใดเราผู้ใดสิมากะ ก็อย่างผมว่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสิมากะคิดให้มันดีๆนะครับผม ไผอยากมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินมันถูกแฮงนะครับผมพี่น้อง สิเสียเงิน 200,000 แสน 200,000 300,000 มานี่พี่น้อง อู้ ยากอยู่นะครับผม ส่วนเฮาสิหาทุนเอาคืนได้นะครับ คิดให้มันดีๆซะก่อนนะครับผมพี่น้อง ก่อนที่สิมานะครับผม เพราะว่าตอนนี้เงินเดือนอยู่นี่มันกะบ่ได้หลายนะครับผมพี่น้อง เดือนใดได้ 40,000 ได้ส่งบ้าน 40,000 50,000 นี่ก็ โอ้ ถือว่าฟูคักแล้วนะครับผมพี่น้อง ส่วนมากก็ได้อยู่ประมาณ 30,000 30,000 30,000 น้อยๆ 30,000 กลางๆ ประมาณนี้ส่วนหลายนะครับผม เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าค่าเงินมันถูกแฮงตอนนี้นะครับผมพี่น้อง ผู้ใดสิมากะคิดให้มันดีๆซะก่อนนะครับผม เอานะครับผม ก็สิประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้เนาะ จั่งใดแล้วผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม น้ำพริกกากหมูม่อนสังนะครับผม ผู้ใดสนใจอยากอุดหนุนกันก็ทักเข้าไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่นะครับผม ผู้ใดสงสัยอิหยังอยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผม หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวหาอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผม มื้อแลงก็สู้งานต่อครับผม นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ